สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับเช้านี้นะครับ วันที่ 2 สิงหาคม 2567 นะครับ บรรยากาศของกลางทุ่งนาแล้วก็ป่าผัก ไฮโดรนะครับ บรรยากาศของป่าผักไฮโดรกลางบ่อใหม่นะครับ ที่เราเช่าเขา ปีละ 6,000 บาทนะครับนี่คือบรรยากาศในบ่อ เมื่อวานใส่ ยานะครับและแก้รากดำทำให้รากขาว ดูบรรยากาศกัน เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศกันนะครับ ระบบไดก็จะมี2ตัวพร้อมปั๊มฉีดยาล้างโต๊ะนะครับ อันนี้คือที่ล้างแผ่นโฟมโต๊ะลอย ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับสำหรับ red oak ทำยากมาก นะครับมีตัวที่สวยตัวไม่สวยอยู่ ทำยากคือ red oak ทำยากมาก นี่คือระบบบ่อ นี่คือโต๊ะลอย โต๊ะลอยเพิ่งจะแยกเบี้ยเสร็จเมื่อวานเอา red oak มาใส่ วันนี้ฟินเลย์ แล้วก็กรีน นี่ก็ เก็บได้แล้วนะครับแต่รอก่อน รอน่าจะเป็นวันอังคารหน้าหรือเปล่า วันศุกร์หน้านะครับ อีกอาทิตย์หนึ่ง ไม่งั้นก็ต้องหาแม่ค้าอื่นซื้อไปก่อน นี่ฟิเลก็น่าจะโอเคได้ละ หลังคาค่อนข้างจะแดงมืดไปหน่อย อันนี้ เลสข้างบนนี่ ก็ยังชั่วหน่อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูว่าเวลาใกล้จะได้ถอนแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ที่เวลาใกล้ถอนแล้วชอบเป็น ไปทั่ว งาน มีกิน2โต๊ะนะครับที่น่าจะใกล้ได้ถอนแล้ว อันนี้ก็ เบี้ยด้านโต๊ะลอยด้านบนนะครับมีโต๊ะครึ่ง เนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ ค่อนข้างจะต้นสั้น บางต้นมันก็สวยอยู่ ทั้งหมด 19 โต๊ะนะครับ 19 โต๊ะ นี่ก็กำลังสวย ริเล 2 โต๊ะนะครับ อันนี้ เบี้ยเลดคอทำยากมาก โตช้าอีก กินมี 5 6 7 8 9 10 11 โต๊ะนะครับกิน นับณตอนนี้นะครับ โอเคครับสำหรับแท็กนี้เดี๋ยวเราไปดูบ้านน้องแอนนะครับเช้านี้วันที่ 2นะครับ ไปดูบ้านน้องแอนเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศทางแก่งงอยกันนะครับโอเคครับ ครับท่านผู้ชมมาชมแท็กบรรยากาศบ้านน้องแอนนะครับบ้านแก่งงอย อันนี้คือบ่อเล็กหน่อยนะครับก็ใช้ปุ๋ยประมาณ300 200 กว่าแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับ ปลูกขึ้นช่าย เอาขึ้นช่ายใส่ซะส่วนเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขึ้นช่ายนะครับ ดูเรดโอ๊กก็ถือว่าโอเคนะครับ เรดโอ๊กก็ถือว่าโอเคละสีสันใช้ได้ แต่ว่าความยาวเขายังไม่โตดี นี่ ขึ้นช่าย ปัญหาหน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้เป็นใบลาย ต้องเอาให้อยู่ไม่งั้นก็ขายยาก นี่ก็ใกล้ละ ช้ามากนะครับขึ้นช่ายนี่ ใช้เวลากินเวลามาก ขึ้นโต๊ะแล้วน่าจะเป็นเดือน ผักไฮโดนี่จะเร็ว เวลา อันนี้อยู่ริม โต๊ะ ริมโต๊ะเขาก็จะโดนฝนนะครับโดนฝนก็จะเป็นส่วนมากเป็นใบจุด โดนฝนมากถ้าเดินไม่โดนฝนก็ยังชั่วหน่อย อันนี้ฟิลเล กับเรดโอ๊ก แล้วก็กรีนนะครับเดี๋ยวดูรากกรีนก่อน รากก็โอเคอยู่นะถือว่าขาวอยู่ รอลุ้นดูนะครับว่า จะได้เก็บได้ขายไหมแต่ขึ้นช่ายก็ อันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ2โต๊ะนะ แต่ปัญหาคือใบจุดใบลายนี่แหละ เรดโอ๊กก็ถือว่ารากใช้ได้ ตัดหญ้ายังไม่เสร็จ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้คงจบไว้เพียงสั้นๆเท่านี้นะครับบันทึกบรรยากาศ ของผักไฮโดรไว้นะครับวันที่2 สิงหาคม 2567 นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ